นะครับ วิ่งอย่างนี้ก็ได้แล้วหลังวิ่งนะเตะขาออก นะหัวกระแทกแบบกระแทกอยู่มือข้างนี้เขาขึ้นอยู่ ดึงขึ้นมา drop ตัวลงกระแทก นะ หักลงใช่ไหมหรือพลิกอย่างเงี้ยซึ่งตัวให้อยู่แล้วจับโผล่อัดเข้าไป กระทืบข้อเท้าไปอัดหรือกระทืบ ไปต่อย แต่จะเป็นได้ไหม อย่างเงี้ย นะครับเข้ากระทืบซึ่งทุกอย่างเหมือนเดิม แล้วแต่แล้วแต่ว่าเราจะพลิกเรียงไหนเข้าใช่ไหม เข้าดันเข้าอยู่ตรงนี้นะพลิกออกตรงนี้ แล้วแปลงออกเนี่ยจะกดรูดลงแล้วตีศอก แรงมาก แล้วแต่แล้วแต่มุมที่เราจะเล่น โชว์เข้าไปผลักเข้าไป หรือแม้กระทั่งแบบอยู่นี้ดึงออกอย่างเงี้ย นะผลักให้อกชิดแล้วก็หน้าตามนะแล้วก็เล่นทุกอย่างอัดเป้า